โรคริดสีดวงทวารหนักกับ สี่ คำถามที่ enwei พบบ่อย หนึ่ง มีติ่งเนื้อบริเวณทวารหนักเป็นอาการของโรคริดสีดวงใช่หรือไม่ อาการที่แสดงให้สงสัยว่าเป็นโรคริดสีดวงทวารมีอยู่สองอย่างค่ะ คือมีเลือดสีแดงสดๆออกมาเวลาเบ่งถ่าย อาจออกมาเป็นเลือดฉาบบนผิวของอุจจาระ หรือมีคราบเลือดสดติดอยู่กับกระดาษชำระ ลักษณะความรุนแรงของอาการแบ่งออกได้เป็นสี่ระดับด้วยกันดังนี้ค่ะ ระดับที่หนึ่ง มีเลือดออกให้เห็นโดยไม่มีอาการเจ็บปวด และไม่มีหัวริดสีดวงโผล่ออกมา ระดับที่สอง มีหัวริดสีดวงโผล่ออกมา แต่ยุบหายไปเมื่อขับถ่ายเสร็จ ระดับที่สาม เมื่อถ่ายเสร็จแล้วหัวริดสีดวงยังคงอยู่ ต้องใช้นิ้วดันจึงจะหายเข้าไป และระดับที่สี่ หัวริดสีดวงไม่ยอมผลุบเข้าไป แม้ใช้นิ้วดัน ทำให้รู้สึกรำคาญจนถึงมีอาการเจ็บปวดค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีน enwei ที่สายด่วนสุขภาพ enwei